เข้าที่พักก่อนเพราะแม่งปวดตูดชิบหายตอนนี้
ไหน
ของกินก็เยอะอยู่หรอก คุมเขาก็มาตัดผมชายก็มี
เขาคอ นี่ไง
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก
หิวนะเนี่ยบาร์บีคิว
นี่ไงไอออนเซ็นน่ะที่บอก
ใช่อันนี้เหรอ
อันนี้ละมั้งอันนี้แหละ หรือว่าอยู่ภูทับเบิกวะ
แล้วก็ยังไม่ถึงนะครับผมโอ้ยนี่ไงกระโจมมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ว่างเนี่ยไอเดอะฮักการ์เด้นเนี่ย กูถามแล้ว
ปิดเหรอ
เต็ม อ๋อในนี้มีมินิมาร์ทในมินิมาร์ทไม่เห็นมีมีแต่ปิดหมดเลย
ทางเลี้ยวคดเคี้ยวนะ ทำไมกล้องกูไม่ชัดวะน่ะ
แปดสิบ แปดสิบ
ก็พ่อหันถ่ายใส่ฝากระโปรงมันจะเห็นทางปะล่ะ
ทำไมกล้องกูไม่ชัด
อีกห้าร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก
สตรอเบอรี่แปดสิบบาทเองอ่ะ ซื้อตั้งสองร้อยแปดสิบเลยนะวันนั้นอะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข
ไฟแดงก็มี
สองหนึ่งเก้าหก
แดงบนเขาไง
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข สองหนึ่งเก้าหกอีก
ยังไม่ได้ขับรถไปคลินิก
หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
ลำปางก็มา
มาคนเดียวปะเนี่ย
อืม
มามาเที่ยวคนเดียวนี่เขาเรียกว่า hurt นะ อืมลมขนาดนี้ยังลมเลยเนี่ยทำไปเล่นไป
ลมดีข้างบนไม่ลมได้ไง
ไป
ไปไหน
อยู่บนเขาก็ต้องลมเลย เห็นวัดไหมลูก
มีทอดปลาป่าด้วย
หนึ่งเดือนสอง
โอ้ถ้าไม่ถ้าไม่อยากฝนอะไรนะมันก็ตก
แตกหมดแล้วมั้ง
อันนั้นต้องเป็นโรงแรมโรงเรียนแน่ๆ
นี่ไงน้ำตก เขาค้อ
มันจะมารักกันทำไมตอนนี้อะ
เด็กนักเรียนด้วย
นั่นโรงเรียนแน่ๆเลย น่ะน่าจะเป็นโรงเรียน
เรียนบนเขา
อาราบิก้า เมล็ดกาแฟอะไรนี่หวะ กาแฟสดเด้นี่ เดี่ยวซ่า
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
มาบ่อย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
มาอย่างเดียวเลย
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้าอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวซ้ายเข้าที่พักแล้วนะจ๊ะ
ส้มตำ ส้มตำต้องเข้าแล้วล่ะ
มาตอนเนี้ยกูไม่ไหวแล้ว
ก็รอก่อนสิ
รู้สึก รู้สึกมัน
อันปวนไหม
อืม
วันไหม
กินกับเลยก็ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย
ไม่ปกติ
เชื่อไหมว่าถ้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 ากินข้าวก็ไม่แน่นะอาจจะอ้วกนะบอกตรง
รู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วนจริงจัง
หูม่านฟ้า
น้ำหนักเข้มขึ้นแล้วเว้ย
เออให้มันขึ้นเถอะ
เดี๋ยวอีป้าจะอ้าไปถึงที่พัก
สี่สิบแปด
เฮ้ยสวยจัง
ก็เล่นอันนี้ได้
จะห้าสิบแล้วอ่ะ
นู่นน่ะอนุสุโอ้
ว่าว่า
กังหันไง
ว่า
หึ
โห
เห็นกังหันไหมนะ
โห
ตอนแรกอะไร
กังหันนะ
หึ ตอนที่มันลดเหรอ คือตอนที่มัน
นี่ตอนลงเขานะฮะ หมุนกังหันอยู่ข้างบน
ห้า
อืมสี่ห้า
บายบาย
สี่สิบแปด
ลงเขาแล้ว
ลงแล้วหยุดรถไฟมา
เพื่อนกูจะดันขึ้นก็ติดหลุม
โอ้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  โอ้โอ้ เหมือนที่สุดเลย นั่นไงถึงแล้ว อินป้ายเขามีน่ะ
บ้านเล้าลือ บ้านเล้าลือ เออ ก็เป็นหมู่บ้านชุมชนได้เนาะ อยู่บนเขา ไม่ต้องเสียเงินมาเที่ยวเลย เพื่อนกูเจอลูกระนาดด้วย
ฟรี
นี่ไงล่ะร้านค้า
ฟรี มาก
นั่งสิ้นหวังมากเลยยาย
มันก็ขยันลากสายไฟขึ้นมานะเนาะ
เจริญ
สายไฟเข้าบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังโอ้โหไม่ใช่ไกลๆไกลนะเนี่ย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ต้องเก่งจริงแค่ต้องต้องเก่งแค่ไหนอะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ขึ้นเขาแบกลงห้วยนู่นนี่นั่นขนของโอ้ย
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้าแล้วเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
อยู่ตรงไหนเนี่ยเพื่อนกูเนี่ย
นี่ไง
เปล่า ที่พักเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อยู่บนดอยนี่หมูหมูแพงป่าวะอยู่บนเขาเนี่ย
ก็แสบตาจังเลย
อยู่ข้างล่างกับสามร้อยคือว่าพี่
หมูน่าจะแพง
ไอ้แกมาแว่นมาให้หนูหน่อย
อยู่ข้างบนก็น่าจะ
คือว่าพี่จะมาหาลอยคุณบอก
เอาแว่นมาให้หน่อย
สูงหน่อย
เร็วๆ
ใช่เหรอ
อืมสามร้อยสี่ร้อย
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
เดี๋ยวค่อยเอา
เออจะใส่ทำไมจะลงรถแล้วเนี่ย
ไม่จะใส่ทำไม เออ
เอ๊ะแม่บอกให้ถือไว้ไง
กูบอกตอนใด ว่าท่านไหนเว้าอยู่
ก็บอกตอนนั้นไงที่พี่เกียวยัง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้าอีกหนึ่งกิโลเมตร
ที่
ไปต้มเอาไปต้ม
ตุ่มตายบอกไกลหน่อย
โอ
เอาไปปิ้ง
ไม่กินหรอก
เออสู้สู้อะ
สู้ตายสู้ตาย
รถอีหยังอีกแล้ว
เป็นอีหยังนี่
ใหญ่เนาะรถมึงเนี่ย
รถนอน
เล็กนอน
อ๋อรถนอน
อืม ไปจอดถึงเขาก็จอดปุ๊บนอน
ดีดี
นี่สุดยังไงสุดเขายัง
ยัง โอ้โหมันเอาสุดจริงวะ
สุดเขาเนี่ย น่าจะสูงสุดเขาเนี่ยเขาปรับพื้นที่ดินจะสร้างบ้านอีกแล้วเนี่ย
ไปจะฝักตู้ดิน
ไม่ถ้าสร้างแล้วแบบไม่มีเวียนคืนมันก็โอเคไง ไม่ใช่ว่าแบบสร้างๆเสร็จแล้วแม่งกำลังจะเข้าอยู่แม่งเวียนคืนอะไรเงี้ย ก็ไม่ไหวนะ
ชาวเขาชาวดอยทั้งนั้นนะ อยู่เนี่ย
เกลแม่เวียนหัว
เขาอยู่ได้
ถ้าถึงที่พักแล้วก็ไปเล่นได้
ก็รู้นี่
เล่นไหนอ่ะ เล่นไม่ได้หรอกมันอยู่บนเขา
เล่นได้
เล่นก็เล่นในกระโจมอย่างเดียว
มันไม่มีทางที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว นี่อะไร
นี่อย่างวะ
อ๋อ ผักกินโอ๊ก
ผักออร์แกนิก
ชาเลน
กินโอ๊กแรดโอ๊ก
ก็ก็
นี่สนามกีฬาก็มา แวะตีตีบัลเล่ปะแวะตีบัลเล่สักหน่อย
เจตะกร้อ
ฟุตซอลก็มา เอานั่งเยอะๆเจ็บแขน
อืม
บ้านกูเรียกร้านค้าไม่เรียกมินิมาร์ทตรงเนี้ย สังกะสีเชียว
อืมตาม
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
เดี๋ยว
อืม
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
มันไปต่อ
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
อย่าบอกนะว่า
อยู่สุดนู่นเหรอ
โน่นนะกูว่าโน่นแน่เลย
สุดๆเลยอ่ะ
กัง
กูเดามาสามเขาแล้วเนี่ยยังไม่ถึงสักเขาเลยเนี่ย
กังหันลม
เออ
พลังงานไฟฟ้า
ตอนนี้ปวดเยี่ยวจะทำจะแตกเลยเนี่ย
ทนมาลูก อดทนไว้
นี่แหละ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลขสองสามศูนย์ห้า
ไหนวะ
มันจะวนขึ้นเขาอีกรอบนึงนะ
เอาให้สุดเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งจอดมันยังไม่สุดเลยเพื่อน แปดสิบบาทเองอะ
ก็ไปขายร้อยห้าสิบสองร้อย
โอ้ย กูกินคนเดียวก็พอแล้ว
อืม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วลุงได้แล้ว เดี๋ยว
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ใช่เหรอ
ไงกางเต็นท์นู่นกระโจม
นี่มันคาเฟ่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เออนี่มันคาเฟ่ไม่ใช่เหรอ
เล็ดจริงๆนะ
ข้างล่างนู่น
ใช่เหรอ
ห้ามแรด นี่ห้ามแรดเข้า
ใครวะ
ไม่รู้วิ่งมาจะใส่กูปะเนี่ย
มันพางมากินข้าวแน่เลยก่อน
อืมหิวข้าว
ปวด
ปิดแม่งเลยไม่ต้องลง
ของเกล วิ่งไปทั่วสวัสดีค่ะ
ว่า เดี๋ยวจะมาส่งที่พักก่อนแต่ว่าจะไปเที่ยวต่อ
เที่ยวไหน
อ้าวก็มึงจะพักก็พักไม่กูไม่พัก
เออเอาเลยตามสบาย
จะไปไอ้นี่จะไปเที่ยวต่อ
เออก็ไปสิไปเลยเดี๋ยวกูอยู่ที่พักรอ
เออว่า เออเออใช่เดี๋ยวบอกก่อนไงเดี๋ยวจะมาเปิดแอร์ทิ้งไว้
อ้าวจะไปจริงเหรอ
อืมกูไม่ไหว ไปก่อนเลย
อันนี้คือถึงแล้ว ดูบันนี้ดูบันนี้ได้ของแมสด้วยมั้ง หมดแล้วมั้งเบียร์กูเนี่ย
ถึงที่พักแล้วนะฮะ นี่ตัวอะไรอ่ะตัวแรก
และ
ตากแดดลูกตากแดด
พักก่อนก็ได้เดี๋ยวกูไปเที่ยวตรงนี้เอง
ไปไหน
กูหาล่องใต้ประมาณห้าสิบโล
ห้าสิบกิโล เออตามบายเลยตามจะมึงเลย
เอาเลยนะหาถ่ายรูปหาแถวนี้วิวเอา ไม่ไหวใช่ไหมยังว่าปีต่อไปอ่ะเดี๋ยวก็นั่นเอา
อืม มันไม่ชิน
เออยังไม่ชินรู้ว่ายังไม่
แต่มันมันมันแบบ
ไม่เคยขับรถมาเออนั่นแหละ
แม่งเป็นคืนไอ้เหี้ย
เป็นทุกคน
มันไม่ไหวอะมันก็เลยแบบ
เออไม่เป็นไรเที่ยวแค่นี้แหละมาถือว่าพามันมาเดี๋ยวจะได้รู้ว่าอ๋อเขาค้อเป็นงี้เหรอ
มีอะไรให้กินเนี่ยมีข้าวไหมเนะ
เราจะไปไปกับเอิร์ธไหมหรือว่า
ผมไม่ไป
ไม่ใช่หรอกมันไม่ไหวแล้ว
ผมเมื่อยแล้ว
ไปกินข้าวเท่านั้นอ่ะ
หาข้าวกินกันเลย
สั่งข้าวเลยสั่งข้าวพี่ก่อนนะ
แต่ข้าวอะไร
เปาเปา
อะไรนะ
ฮะ
ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องอยู่
โอ้
เดี๋ยวอ้วน ใช่
คนเดียวไปละ
เขาไม่เอาเขาไม่เอาน้องแอลไปกับหมาเดี๋ยวพาไปกินข้างหน้า
นี่ฮะที่พัก
นี่เบียร์ดู
เออจริงเข้าใจ เดี๋ยวค่อยไม่ต้องอยู่ไปกับหมา แอลเราเราตกลงกันว่าไงเราจะไม่กวนกันละกัน
จะจมหนึ่ง
เอาเรื่องเอาเลยเป็นไงกิ๊ก
หนึ่งกับสองก็สวยดีด้วย
แต่เราว่าพอปีหน้าพอได้เที่ยวแบบนี้ปีหน้าก็อยาก เราอ้วนลง
น่าจะโดมนู้นนะโดมสี่
โดดลงตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ อ่ะเรียกว่ากู้ภัยรอก่อน
นี่ไงนี่ไง เรียกมารอเลย ตอนแรกว่าจะตรงนี้ก็ว่าดีแล้วแหละเราไปตรงนู้นอ่ะ คุยตีลูกถนัดหน่อยเวลาลูกดื้อ
อ้าวชิบหายแล้ว
ไม้ไผ่เยอะแยะ ไม่เอาไปเที่ยวไหนเนี่ยลูก
เกลระวัง
หืม
เกลเกลเกล
เกลระวังจับเลยนะ
เที่ยวไหน <coughs> เดี๋ยวมันตกนะ
อีก
วันนี้วันนี้ก็มีสี่ห้อง
ตอนแรกอะพี่จะเอาโดมไปนี่แล้วโดมบนเดียวแหละไม่ได้ข้างบน
นั้นว่าง อันอันนี้อันนี้ว่าง
ทำไม
นั้นว่าง
นี่เอานี้มั้ยล่ะ
เปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยวโดมไหน
สองห้องนะครับ
ห้องเดียวที่ทวินโดมที่ว่าพี่จองโดมนู้นไว้อะ
ห้องเดียวโดมที่เป็นโดมสี่พันแปด โดมสี่
พี่แอนโดมสี่ขอเปลี่ยนเป็นโดมสองได้ไหม โดมสองโดมหนึ่ง
มันสูงดีไง
มันสูงดีมันได้วิวไงตอนแรกมาแล้วมันไม่ได้
แต่ถ้าถ้าถามวิวอะ ผมว่าห้องนู้นสวยสุด
เอางั้นเอาห้องนู้น
เอาห้องนู้น
อะไรของมึงวะเดี๋ยว
ถ้าถามผมอะครับวิวอะส่วนตัวสวยสุด
แล้ว เหรอ เออเอา
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ตรงนั้นนะนะ
มองตรงเนี้ยครับพี่หันซ้ายพี่เห็นป่าทันที
อืม
ถ้าห้องนั้นนะครับพี่หันซ้ายปุ๊บพี่เห็นกังหัน วิวมันจะสวยกว่าด้วย
อ่ะ
อ่างั้นเอาห้องนู้น
เอาเดิม
แล้วก็ห้องตรงนี้จะไม่มีตาข่ายไม่มีร่มไหมครับตรงนู้นมีตาข่ายมีร่มครับห้องน้ำก็จะกว้างกว่าด้วย
เห็นไหมบอกแล้วร่มแดงมันมีร่มเดียวฝั่งนู้น พี่ก็จะมาตอน search ดูอ่ะ
ครับเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยน พี่อะเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ว่าแอร์โดมสี่ตอนแรกที่บอกกิ๊กว่า ขอโดมสี่แล้วกิ๊กจะเอาด้านล่างลงไปกิ๊กอะไอ้เกมบอกว่าไอ้เกมจะเลือกเอง เพราะว่าเห็นครั้งแรกตอนที่ว่า search ดูว่าโดมแบบนี้ดี
โทรศัพท์มาให้หน่อย
จะมีตะข่าย ใช่
ถ้าจะเล่นก็เล่น
แล้วก็มีลมมีร่มด้วยแม่ไปเห็น
อ่าถ่าย หนึ่งสอง
เดียวล่ะ
อ่าลูกค้าลูกค้า
อุ้ยเดี๋ยวหน้าทิ่ม
พอ
ก็มีสามมีเด็ก
เหมือนกัน
จะมีผมผมไม่ได้แจ้งมาคนหนึ่งที่แรกว่าไม่ได้จะเอาลูกสาวมาเดี๋ยวก็ไม่ได้จ่าย
ไม่ไม่คือคือผมผมจะจัดห้องแล้วก็จะเสิร์ฟอาหารเช้า
โดมโดมไอ้นะ อ๋อ
เช้านะ
โดมสี่อะมีเพิ่มเด็กมา
โดมสี่กับกินสอง
โจมโจม
มาถึงที่พักแล้วนะฮะโอ้โห
สองสามสี่ห้าหก
ที่พักจะเป็นลักษณะอย่างนี้
โดมสี่กับโดม
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงที่พักกัน
ท่านไหนไหมครับ
ป้าถ่ายรูปฮะ
เราถ่าย